สวัสดีครับ สรุปข่าวลิเวอร์พูลนะครับประจำวันที่ 6 พฤศจิกายนนะครับอยู่กับผมโคตรแอ็คนะครับอัปเดตข่าวสารของทีมลิเวอร์พูลกันนะครับวันนี้มาแบบไลฟ์สดนะครับในวันเสาร์แบบนี้นะครับก็มีเนื้อหาข่าวสารมาฝากกันเพียบนะครับไม่ว่าจะเป็นพรีวิวนะครับลิเวอร์พูลบุกไปเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ด ในวันอาทิตย์คือผมพูดในวันเสาร์แต่ว่าพรีวิวมันต้องล่วงหน้าไง เพื่อนๆจะได้มาดูกันเยอะๆนะครับส่วน เรื่องอื่นๆที่นำมาพูดคุยกันเพิ่มเติมเนี่ยคือเรื่องราวของโทนี่โครสจริงไหมนะผมเห็นมีบางคนไปเจอมาเหมือนกันว่าเฮ้ยลิเวอร์พูลสนโทนี่โครสจะล่าโทนี่โครสจริงหรือเปล่าเดี๋ยวผมจะมาชี้แจงตรงนี้ให้ทราบกันรวมไปถึงเรื่องราวของโบเว่นด้วยครับคล็อปเนี่ยยอมรับว่าปลื้มมากๆแล้วก็เรื่องอื่นๆมากมายเดี๋ยวมาติดตามกันได้ใครเข้ามาแล้วสวัสดีทุกคนนะครับนะแล้วก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กันออกไปด้วยก่อนอื่นผมขอไปขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันก่อนนะครับก็สำหรับ Suzuki Motor Thailand นะครับช่วงนี้ใครที่ต้องการที่จะออกรถนะครับมีเงื่อนไขดีๆส่งท้ายปีกับแคมเปญพิเศษนะครับ Suzuki ดีล ดี เดย์ ออกรถ Suzuki ทุกรุ่นวันนี้นะฮะผ่อนอีกทีปีหน้าเลยนะครับพร้อมกับรับส่วนลดอุปกรณ์ตกแต่งมูลค่าสูงสุด 50,000 บาทบัตรเติมน้ำมันอีก 3,000 บาทพิเศษสุดสามารถไปลองทดลองขับรถยนต์ Suzuki ได้เลยนะครับที่โชว์รูมทั่วประเทศมีของสมนาคุณฟรีด้วยจำนวนจำกัดนะครับสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมทั่วประเทศหรือจะเข้าไปดูรายละเอียดก่อนที่ www.suzuki.co.th นะครับนะ รวมไปถึง ลำโพงนะครับ soundbar แล้วก็ home theater คุณภาพชั้นดีของ Post S นะครับนะใครที่สนใจอยากได้ลำโพงคุณภาพดีมาที่เว็บไซต์ tinketechnology.com เลยนะครับมีทั้ง soundbar แล้วก็ home theater 5.1 3.1 นะครับเสียงดีคุณภาพดีถ้าไม่ดียินดีคืนเงินเลยครับสำหรับพี่โพสเอสนะแล้วก็ไปที่ Lazada Shopee ก็ได้หรือจะ add นี่ครับสแกน QR code นี่เข้าไปเลยก็ง่ายๆนะครับ แล้วก็ Premium Craft Pizza นะครับนิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้ง400 ปีบางกรอบหอมอร่อยนะครับมีเลือกหลากหลายหน้า ไม่ว่าจะเป็น หลากหลายหน้าแล้วก็ในกรุงเทพมีหลายสาขาด้วยนวลจันทร์นิชดาธานีเซ็นทรัลเวิลด์เอวันอารีเม่งจ๋าแล้วก็ราชชีวิตบางนารวมไปถึงที่ W District พระโขนง 7 สาขาเลยโทรสั่ง Delivery 021054555 การันตีความอร่อยนะครับ อ่ะมาไล่เรียงกันตอนนี้ก็ทยอยเข้ากันมาแล้ว กว่า 600 คนแล้วใน Facebook ใน YouTube แล้วก็ใน Facebook อีก 200 กว่าคนอ่ะเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ไปลุยข่าวสารกันนะครับ ก่อนอื่นมาดูโปรแกรมกันก่อนนะครับต้องย้ำว่าลิเวอร์พูลเราไม่ได้เตะวันเสาร์นะเตะวันอาทิตย์วันเสาร์นี้ก็มีบิ๊กแมตช์ด้วยนะครับแมนยูไนเต็ดเจอแมนซิตี้นะ มีเชลซีเจอเบอร์ลี่นะครับประมาณนี้แต่วันอาทิตย์เนี่ยโอ้โหน่าดูทั้งนั้นเลยนะครับลิเวอร์พูลเราเตะวันอาทิตย์นะครับ บุกไปเยือนเวสต์แฮมยูไนเต็ดที่ลอนดอนสเตเดียมบ้านของเวสต์แฮมนะเวลา 5 ทุ่มครึ่ง นะครับอ่ะมาดูความพร้อมกัน ว่าลิเวอร์พูลเป็นยังไงกันบ้างนี่ มาดูภาพซ้อมกันด้วย ก็ยิ้มแย้มแจ่มใสครับในบรรยากาศการซ้อมแล้วก็จะเห็นเจนคล็อปโผล่มาแต่หน้าแบบนี้มา มีเล่นแบบนี้ด้วยนะ ก็จะเห็นนักเตะเราซ้อมกันแบบขมักเขม้นทีเนี้ยเกี่ยวกับความพร้อมเนี่ย เจอร์เก้นคล็อป confirm นะครับว่า ติอาโก้กับฟาบินโญ่นะสองคนนี้ พร้อมครับ ในเกมเจอกับเวสต์แฮมคือจริงๆเกมกับแอตมาดริดลงเล่นมาแล้วเขาบอกว่าการที่ฟาบินโญ่ได้ลงเล่น60นาทีที่เจอกับแอตมาดริดเนี่ยผมลืมติดไมค์ ขออภัย ผมก็ไม่ได้มองคอมเมนต์ไงแล้วก็ขออภัยอ่ะเสียงน่าจะกลับมาแล้ว ฟาบินโญ่ครับที่ผ่านมาผมขอถามหน่อยที่ผมพูดที่เป็นเสียงกล้องแต่แกคือฟังไม่รู้เรื่องเลยใช่ไหม นะ หรือพอฟังรู้เรื่องแต่แค่มันเสียงกล้องใช่ไหมอ่ะดังนั้นผมขอพูดไปต่อนะไม่อย่างนั้นเนี่ยมันจะเสียเวลานะครับ ฟาบินโญ่เนี่ยเจอร์เกนคล็อป confirm นะครับว่า เขาเล่นไป60นาทีในเกมกับแอตมาดริดเนี่ยถือว่าได้ความฟิตมาในระดับหนึ่งเลยแล้วก็เปลี่ยนออกเอาเตียโก้ลงมา30นาทีเตียโก้ก็ได้เรียกความฟิตเช่นกันดังนั้นเป็นเรื่องที่ดีสำหรับทั้งคู่แล้วก็ในเกมเจอกับเวสต์แฮมเนี่ย ก็ น่าจะฟิตพร้อมที่จะลงเล่นกันทั้งคู่เลยดังนั้นมีโอกาสที่จะออกสตาร์ตตัวจริงนะครับเมื่อดูจากบทสัมภาษณ์คล็อปนะ ทั้งคู่นี้ส่วน ขณะเดียวกันเนี่ยเรามาดู อัปเดตอาการบาดเจ็บดีกว่าว่าคนที่เจ็บๆกันไปเนี่ยใครเจ็บหนักเจ็บเบายังไงกันบ้างนะครับ มีข่าวร้ายครับสำหรับโรเบโต ฟิมิโนอันนี้ต้องใช้คำว่าข่าวร้ายจริงๆเพราะว่าเมื่อวานนี้ ตอนแรกที่นักข่าวไปสัมภาษณ์ อาริซงเบเกอร์อาริซงบอกว่าก็ยังไม่รู้นะแต่คุยกันแล้วก็หวังว่าเขาจะไม่ได้เจ็บหนักอะไรคืออาริซงเบเกอร์แอบหวังว่าฟิมิโนจะไม่ได้เจ็บหนักอะไรแต่คล็อป confirm ครับว่าเจ็บหนักคล็อปบอกว่าบ๊อบบี้ฟิมิโนเนี่ยเจอกับข่าวร้ายเจ็บ hamstring ค่อนข้างรุนแรงเรายังไม่รู้แน่ชัดว่าบ๊อบบี้เนี่ยจะต้องพักเท่าไหร่แต่ว่าหลังเบรกทีมชาติเนี่ยอาจไม่ทันด้วยซ้ำนะครับ หลังเบรกทีมชาติอาจไม่ทันด้วยซ้ำอันนี้ผมพยายามย้ำ keyword ตรงนี้นะดังนั้นเนี่ยคล็อปไม่ได้บอกว่าพักนานหรือสั้นแค่ไหนนะแต่บอกหลังเบรกทีมชาติกลับมาไม่ทันดังนั้นแปลว่า ยังต่ำ2 อาทิตย์ก็กลับมาไม่ได้และที่สำคัญถ้าเพื่อนๆไปดูตามสื่อต่างประเทศที่เป็นสื่อสายหงส์ไม่ว่าจะเป็นพอลจอยส์ เจมส์เพียสหรือว่าคริสบัตคอม อะไรแบบนี้พวกนักข่าวสายหงส์คนดัง ก็จะบอกตรงกันว่าอย่างต่ำ4 สัปดาห์หรือว่าก็คือ1 เดือน แต่ถ้าเอาเฉพาะของพอลจอยส์ที่เพื่อนๆเห็นในภาพนี้พอลจอยส์บอกว่า Firmino facing 6 week on sideline คืออาจจะถึง6 เดือนเลยเอ้ยขออภัยไม่ใช่6 เดือน6 สัปดาห์ 6 สัปดาห์คือเดือนครึ่งดังนั้นถ้าสรุปตรงนี้คือ อาจจะประมาณ1 เดือนถึง1 เดือนครึ่ง อันนี้คือ โอ้โหอันนี้ข่าวร้ายจริงครับเพราะว่าเดือนครึ่งมันไม่น้อยนะแล้วเดือนครึ่งเพื่อนๆต้องลองนึกนะว่า อันนี้เดือนอะไรแล้วพฤศจิกายนมันกำลังจะเข้าสู่เดือนธันวาคมซึ่งธันวาคมโปรแกรมโคตรโคตรถี่เลย ดังนั้นเนี่ยอันนี้ถือว่าเป็นข่าวร้ายจริงๆครับสำหรับข่าวของโรเบโต ฟิมิโนอ่ะ มาอัปเดตในเรื่องอื่นๆกันครับก็ถ้าเป็นไปตามนี้นะฟิมิโนน่าจะกลับมาได้เดือนธันวาคมก็ขอให้หายกลับมาธันวาคมกลับมาช่วยทีมให้ทันแล้วกันนะครับ มาดูกันที่เกอิต้า กับเจมส์มิลเนอร์บ้าง2คนนี้ก็ hamstring เหมือนฟิมิโน่เลยแต่2คนนี้เบากว่าถ้าดูจากทรงนะเพราะว่าเจงเขาบอกว่าหลังเบรกทีมชาติมีโอกาสกลับมาได้ นะ ส่วนเคอร์ติสโจนนะครับ เขาบอกเคอร์ติสโจนเนี่ยคนละเคสกันเลยเคอร์ติสโจนนี่ เจออุบัติเหตุในการซ้อมนะครับครอปอธิบายให้ฟัง ตอนซ้อมเนี่ยโดนนิ้วข่วนไปที่ตา ซึ่งตอนนี้เนี่ยก็กำลังพักฟื้นอยู่เดี๋ยวก็จะกลับมาแน่นอนนะแต่ก็ต้องรอดูอาการกันเรื่อยๆหลังเบรกทีมชาติก็น่าจะกลับมาได้ ส่วนโจโกเมสเนี่ยก็น่าจะหลังเบรกทีมชาติเช่นกันนะครับทีนี้เคอร์ติสโจนเนี่ย ไม่ติดทีมชาติ U21 รอบนี้เพราะว่าบาดเจ็บนะครับ สรุปตรงนี้ก่อน มีฟิมิโน่คนเดียวที่อาจจะหนักสุดนะตอนนี้คือ1เดือนครึ่งเดือนถึง1เดือนครึ่งแต่ว่าคนอื่นๆเนี่ยอย่างเช่นเกอิต้ามิลเนอร์เคอร์ติสโจนเนี่ยหลังเบรกทีมชาติรอบนี้ก็น่าจะกลับมากันได้มีความเป็นไปได้ในลักษณะนั้นดังนั้นอันนี้คือแบ่งความหนักเบาให้เพื่อนๆได้เห็นภาพชัดๆนะส่วนฮาวิเอเลียตเนี่ยเจนคอปบอกว่ากำลังฟื้นตัวได้ดีมากๆนะแต่ยังบอกไม่ได้ว่าจะกลับมาได้ตอนไหนเราเฝ้ารอเขาอยู่แล้วเราก็ดีใจที่ได้เห็นรอยยิ้มของเอเลียตตอนที่มาซ้อมในโรงยิมมาฟื้นฟูร่างกายเนี่ยเขากำลังทำงานหนักแต่บอกไม่ได้ว่าจะกลับมาตอนไหน นะครับ โอเคฮะ อันนี้คือสภาพความพร้อมคือต้องเอาให้ละเอียดหน่อยจะได้เข้าใจตรงกันเพราะว่าถ้าผมพูดไม่ละเอียดเนี่ยเดี๋ยวก็จะไม่เข้าบางคนก็จะแบบไม่เข้าใจอะไรแบบนี้อีกนะก็ต้องพยายามพูดช้าๆชัดๆนะครับมาดูสถิติก่อนเกมกันบ้างนะครับลิเวอร์พูลเนี่ยเจอกับเวสต์แฮมเนี่ยหนึ่งคนที่ชอบยิงเวสต์แฮมเลยคือโมฮัมเหม็ดซาร่าเขาบอกว่าสถิติของซาร่าเนี่ยนะ ยิงเวสต์แฮมไป9ประตูจาก8เกมที่เจอกับเวสต์แฮมอ่ะคือชอบยิงฮะ นะ ชอบยิงเวสต์แฮมดังนั้นนี่ใครที่เล่นแฟนตาซีนี่ซาร่าก็มีลุ้นนะ ก็ลองใส่กันเข้าไปได้ทีนี้ขออนุญาตพาไปดู head to head กันก่อน ถ้าเราดูสถิติการพบกับเวสต์แฮมเนี่ยนะครับ เรา ถือว่า จัดการกับเวสต์แฮมได้ดีนะในช่วงหลังปีที่แล้วเนี่ยชนะเวสต์แฮมไปกลับเลยแล้วก็ถ้านับ6เกมหลังสุดเนี่ยลิเวอร์พูลชนะ5เสมอ1ไม่แพ้เวสต์แฮมเลยเรียกได้ว่าสถิติ head to head ลิเวอร์พูลค่อนข้างดีในการเจอกับเวสต์แฮมส่วนฟอร์มการเล่นเนี่ยก็ต้องบอกว่ากำลังดีกันทั้งคู่ เวสต์แฮมเนี่ยไม่แพ้ใครมา6เกมแล้ว นะไม่แพ้ใครมา6เกมในทุกรายการส่วนลิเวอร์พูลไม่แพ้ใครมา16เกมในทุกรายการไร้พ่ายอยู่สำหรับลิเวอร์พูลนะครับดังนั้นฟอร์มแกร่งทั้งคู่ นะ โอเคครับ เรามาดูความพร้อมดูฟอร์มกันเรียบร้อยแล้วส่วนอาการบาดเจ็บของฝั่งเวสต์แฮมยูไนเต็ดเนี่ยผมกดผิดไปปิดซะอย่างนั้นนะครับ ฝั่งเวสต์แฮมเนี่ยก็จะมีแค่ลุ้น2คนที่อาจจะต้องลุ้นความฟิตนั่นก็คือยาโมเรนโกนะครับกับ อีกคนนึงก็คือนิโคล่าวาลาซิส2คนนี้บาดเจ็บเล็กน้อยแต่ว่ามีอาจจะกลับมาฟิตทันนะครับดังนั้นเวสต์แฮมค่อนข้างสภาพทีมค่อนข้างสมบูรณ์มาดู11ตัวจริงกันดีกว่านะครับ ว่าทั้ง2ทีมน่าจะจัดออกมาแบบไหนฝั่งลิเวอร์พูลเนี่ย 4-3-3 นะครับซาร่าโชต้ามาเน่3คนนะครับ แนวรุกนะ ส่วน3กองกลางเนี่ยฟาบินโญ ตัวจริงแน่ๆแหละดูทรงแล้วแล้วก็เฮนเดอร์สันก็ตัวจริงแน่ๆอีกหนึ่งตำแหน่งเนี่ย ทางฮูสกอร์บอกว่าอาจจะเป็นออกเลตแชมเบอร์เลนก่อนแล้วเตียโก้อาจจะค่อยๆมาแต่ก็ไม่แน่เราอาจจะเห็นเตียโก้ ออกตัวจริงก่อนแชมเบอร์เลนก็ได้ แต่ก็นั่นแหละสองตำแหน่งนี้ไม่แชมเบอร์เลนก็เตียโก้ล่ะรอดูแล้วกันนะครับ ตำแหน่งนี้นะครับส่วน4แนวรับนะครับอาโนโกนาเต้ฟานได โรเบิร์ตสันแล้วก็ผู้รักษาประตูเป็นอาริซงเบเกอร์แต่ผมยังคิดว่าเจอร์เก้นคล็อปจะใช้ มาติปนะ ในเกมสำคัญแบบนี้คือต้องเรียนกันตามตรงว่าเวสต์แฮมเป็นทีมที่ยกระดับขึ้นมาได้ดีเลยนะดูอันดับตารางคะแนนเราอยู่อันดับ2เวสต์แฮมอยู่อันดับ4นะครับเวสต์แฮมมีแต้มตามลิเวอร์พูลแค่2แต้มนะครับ ดังนั้นผมมองว่าถ้าเอาคนที่ชัวร์กว่านะตอนนี้ ควรจะต้องเป็นมาติปนะในมุมของผมนะผมเชื่อว่ามาติปจะคู่กับฟานไดนะครับแล้วก็อาริซงเบเกอร์เฝ้าเสานะครับอ่ะส่วนเพื่อนๆอยากให้ทีมจัดออกมาแบบไหนคิดว่าสกอร์เป็นยังไงเท่าไหร่อ่ะลองพิมพ์ทายกันเข้ามาลองพิมพ์แสดงความเห็นกันเข้ามานะครับอ่ะทีนี้มาดูเก็บตกบทสัมภาษณ์อื่นๆอีกสักนิดนึงแล้วกันว่าคล็อปพูดอะไรในการแถลงข่าวกันบ้าง นะครับ อย่างแรกก่อนนะครับคล็อปก็พูดถึงการเจอกับเวสต์แฮมว่าโอ้เจอกับเวสต์แฮมไม่ใช่งานง่ายแน่ๆเวสต์แฮมยกระดับขึ้นมา มากเลยเจนเขาบอกว่าผมไม่มั่นใจว่า เดวิดมอยเนี่ย เปลี่ยนปรับปรุงเปลี่ยนแผนเปลี่ยนวิธีการเล่นอะไรมากน้อยแค่ไหนไหมแต่ที่แน่ๆคือเวสต์แฮมในช่วงหลายๆปีที่ผ่านมาโดยเฉพาะปีล่าสุดเนี่ยเขาบอกว่าเวสต์แฮมแบบ เหลือเชื่อมากๆเล่นได้แบบสุดยอดเป็นทีมที่เล่นด้วยพลังงานเป็นทีมที่เล่น counter pressing เป็นทีมที่เล่น counter attack และถ้าจะเล่นเกมบุกแบบครองบอลก็ทำได้ดีด้วยเรียกได้ว่าเจนเขาบอกว่า now it's a full package คือตอนนี้เวสต์แฮมเป็นทีมที่ full package ครบเครื่องไปแล้วเอาแปลเป็นไทยง่ายๆเป็นทีมที่ครบเครื่องแล้วคุณจะเห็นว่าตอนนี้เวสต์แฮมอยู่อันดับที่ บนๆของตารางอยู่อันดับ4อ่ะพวกเขาดีแค่ไหนเราก็รู้อยู่แต่แน่นอนเวสต์แฮมกำลังอยู่ในช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมเช่นเดียวกับเราเราก็อยู่ในช่วงเวลาที่ยอดเยี่ยมดังนั้นผมก็ enjoy กำลัง enjoy ที่ได้เจอกับเวสต์แฮม นะ ก็สูสีสนุกแน่นอนครับวันนี้ นะส่วน มาดูคอสตาซิมิคากันบ้างนะครับนักข่าวก็ถามว่าตอนนี้ซิมิคากำลังฟอร์มดีเนี่ยคิดว่ามีโอกาสที่จะก้าวขึ้นมายึดตัวจริงจากแอนดี้โรเบอร์สันได้ไหม เจนคอปก็บอกว่า แน่นอนคอสตาสเนี่ยเป็นผู้เล่นคุณภาพนะคุณภาพสูงเลยแหละ แต่ถามว่าเขาจะสามารถ ขึ้นมาแย่งตำแหน่งตัวจริงจากล็อบโบได้ไหม แน่นอนเขาบอกว่าณตอนนี้ยัง เหมือนเจนคอปกำลังพยายามบอกว่าแน่นอนคือคอสตาซิมิกาเนี่ย ถามว่าผลักดันได้ไหมใช้คำว่า push อะ push ก็คือเหมือนกับ แข่งกันอะถามว่าแข่งกันไหมใช่แข่งกันมีการผลักดันซึ่งกันและกันแต่ ในมุมของเจนเขาบอกว่า in my view เนี่ยแอนดี้โรเบอร์สันตอนนี้ยังคงเป็นแบ็กซ้ายที่ดีที่สุดในโลกดังนั้นมันก็ยังคงเป็นเรื่องยากสำหรับคอสตาซิมิคาเหมือนกันไม่ใช่เรื่องง่ายแน่นอนแต่ ที่พอจะพูดได้ก็คือคอสตาซิมิคาเป็น option เป็นทางเลือกที่ดีต่อจากร็อบโบได้เลย ใน moment ในช่วงเวลาที่ถ้าเราต้องการจะพักร็อบโบซิมิคาสามารถเสียบได้เลย ดังนั้นเจนเขาบอกว่า happy มากๆ happy ที่มีคอสตาซิมิคา นะดังนั้นแม้ว่าตอนนี้เรารู้สึกว่าฟอร์มของคอสตาซิมิคาอาจจะดีกว่าร็อบโบนิดๆแล้วแต่ในมุมของคล็อปร็อบโบก็ยังเป็นตัวจริงอยู่นะ นะครับ อ่ะ มาต่อกันที่ อีกเรื่องหนึ่งครับเกี่ยวกับการลุ้นแชมป์นักข่าวก็ถามว่าลิเวอร์พูลมีลุ้นแชมป์แบบเป็นม้ามืดไหมนะเจนเขาก็บอกว่าเฮ้ยคำถามนี้ มันตอบด้วยตัวเองได้หรอหมายถึงว่านักข่าวมาถามว่าคุณลุ้นแชมป์ไหมแล้วจะมาบอกว่าเฮ้ยเราลุ้นแชมป์สิแบบมันคล็อปก็เหมือนไม่อยากพูดอะไม่อยากพูดแบบ แต่คล็อปพูดแบบนี้แล้วกันว่าเราก็แบบ ลุยกันไปแบบนี้แหละนะครับ นะลุยกันไปแบบนี้แบบเกมต่อเกมนะเพราะว่าพรีเมียร์ลีกยังไงก็เป็นลีกที่ยาก นะยากมากๆเอาง่ายๆแต่ละเกมเนี่ยจะมาพักผู้เล่นเยอะๆไม่ได้อะจำเป็นจะต้องใส่แบบใส่เต็มด้วยซ้ำต้องเล่นให้สม่ำเสมอที่สุด พรีเมียร์ลีกคือลีกที่ดีที่สุดในโลก นะ โดยเฉพาะ 2-3 ปีที่ผ่านมาเป็นลีกที่ดีที่สุดในโลกดังนั้นเจนเขาบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องง่ายอยู่แล้วคล็อปตอบแบบ เบนๆมากกว่าไม่พูดเต็มๆแบบว่าไม่อยากจะคงไม่อยากจะกดดันด้วยแหละนะนักข่าวมันก็นั่งถามมาได้นะส่วนเรื่องผู้นำในทีมนะเจนคล็อปก็บอกว่า happy มากๆที่ในทีมมีผู้นำหลายคนนะ อย่างแรกเลยเฮนเดอร์สันเนี่ยคือกัปตันอันดับหนึ่งเป็น perfect choice เป็น choice ที่สมบูรณ์แบบที่สุดสำหรับ นักฟุตบอลคนหนึ่งที่จะเกิดมาเป็นผู้นำแล้วนะเจนคล็อปบอกว่าหลังจากทำงานร่วมกันมา6ปี เฮนเดอร์สันคือกัปตันที่เหมาะสมที่สุดของทีมแต่ทีมโชคดีมากๆไม่ได้มีกัปตันแค่คนเดียวไม่ได้แบกแค่คนเดียวคนอื่นก็เป็นผู้นำในทีมได้เช่นกันโดยที่ไม่ต้องสวมปลอกแขนเช่นเจมส์มิลเนอร์ก็เป็น เสียงขนาดใหญ่ในห้องแต่งตัวของทีม ฟานไดค์ก็เป็นกัปตัน ชั้นยอดเทรนต์กับร็อบโบก็เป็นผู้นำได้ โมซาร่าก็เป็นผู้นำเช่นกัน เรามีผู้นำ เป็นกลุ่มก้อนเลยดังนั้น โชคดีมากๆที่เฮนโดไม่ได้อยู่อย่างโดดเดี่ยวไม่ได้เป็นกัปตันโดดเดี่ยวนะครับทุกคนก็เป็นแบบมีความเป็นผู้นำร่วมกัน ทีนี้มาดูเรื่องราวของโบเว่นกันบ้างนะครับ นะใครเข้ามาแล้วฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับบางคนอาจจะเพิ่งเข้ามากันนะก็สวัสดีทักทายทุกๆคนด้วยยังไม่ได้มีเวลาไปอ่านคอมเมนต์นะเพราะว่าเดี๋ยวต้องไล่เรียงประเด็นข่าวสารอะไรให้ครบถ้วนกันก่อนก็สวัสดีทักทายนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ2ช่องทางเลย อ่ะ คล็อปบอกว่านักข่าวก็โอ้โหพยายามจี้ถามนะว่าเป็นไงคุณ รู้สึกยังไงกับโบเว่นนะเขาบอกว่า โอ้โหทุกครั้งที่ได้ดูโบเว่นเล่นเนี่ย มันรู้สึกสนุกมากๆนะแล้วเวสต์แฮมด้วยเวสต์แฮมก็เล่นดีมากๆเวสต์แฮมมีกองหน้าระดับท็อปหลายคน ส่วนในส่วนของโบเว่นเนี่ย I like Bowen a lot คือเจนคล็อป ยอมรับเลยนะครับว่าชอบโบเว่นมากนะ แล้วก็ชอบในแนวทางของโบเว่นที่เติบโตมา จากการอยู่กับฮัลซิตี้ โตขึ้นมาเรื่อยๆจนก้าวขึ้นมาเป็นผู้เล่นระดับท็อปของพรีเมียร์ลีกได้ เจคอบบอกว่าปลื้มมากปลื้มผู้เล่นที่แบบมีการแบบพัฒนาตัวเองขึ้นมาแบบนี้มากๆดังนั้นเราจำกันได้ไหมว่าพวกนักข่าวสายหงส์ confirm ตรงกันหมดเลย นะครับว่าเจอร์เกนคล็อปคือก่อนหน้านี้หลายเดือนแล้วจำได้ไหมนักข่าวมาบอกเลยว่าเจอร์เกนคล็อปชอบโบเว่นมากๆแล้วเป็นหนึ่งในเป้าหมายที่คล็อปก็เล็งๆจับตาดูฟอร์มอยู่แล้วพอมาดูบทสัมภาษณ์คล็อปวันนี้ ก็เป็นการ confirm ครับว่าคล็อปชอบโบเว่นจริงๆแต่ถามว่าจะเอาไม่เอาเป็นเรื่องของอนาคตครับเป็นเรื่องของอนาคตแต่อยู่หนึ่งใน list รายชื่อแน่ๆมาดูกันที่อันนี้กันบ้างดีกว่านะครับนะ หลายคนถามผมเข้ามาว่า โค้ชแอ็คเห็นข่าวลิเวอร์พูลกับเอเดนอาซาเนี่ยจริงไหมซึ่งบางทีผมก็ไม่ค่อยอยากนำมารายงานแบบเป็นพาดหัวใหญ่อะไรแบบนี้หรอกเพราะว่ามันมาจากสื่อที่มันแบบ สื่อสายเต้าสาย gossip อะนะครับเอลนาซิอองนาวอะผมถามคำนี้ก่อนนะ ผมถามคำนี้ ใครเคยได้ยินสื่อชื่อนี้บ้างผมพูดอยู่บ่อยครั้งมาก ใครได้ยินที่ผมเคยพูดบ้างว่าเอลนาซิอองนาวเนี่ยเป็น tier ระดับประมาณเดอะซันของประเทศสเปนเป็น gossip รายงานข่าวมั่วตัวโคตรบ่อยมากและรายงานไม่หยุดเลยจะรายงานข่าวที่แบบหวือหวาหวือหวาเห็นแล้วต้องคลิกอ่านเห็นแล้วต้องคลิกอ่านเนี่ยล่าสุดก็บอกเลยว่า ลิเวอร์พูลจะเอาเอเดนอาซาดังนั้นผมไม่ต้องอธิบายมาก สื่อเจ้านี้ ไม่ไหวเลยฮะ อ่ะแล้วคำถามที่ผมถามไปเมื่อสักครู่นี้ เพื่อนๆลองพิมพ์บอกผมหน่อยแล้วกันว่าผมบอกย้ำอยู่บ่อยครั้งมากๆนะครับและเช่นกันกับข่าวของโทนี่โครส เช่นเดียวกับ ข่าวของโทนี่โครสต้นฉบับเมื่อเดือนตุลาคมก็บอกเหมือนกันไอ้นาซิอองนาวเนี่ยบอกว่าลิเวอร์พูลสนใจโทนี่โครสเอาอีกแล้ว แล้วก็เดือนที่แล้วก็บอกว่านิวคาสเซิลก็สนใจโทนี่โครสอ่ะโอเคผู้เล่นระดับโทนี่โครสเนี่ยเป็นใครใครก็ชอบ แต่ถามว่าสนใจแล้วจะล่าตัวจริงไหมเนี่ยผมเห็นในวันนี้ มีข่าวเหมือนกันบอกว่าลิเวอร์พูลจะล่าโทนี่โครสอะไรเนี่ย อ่ะมาดูข่าวจริงๆดีกว่าข่าวที่มันน่าเชื่อถือดีกว่า นะครับชี้แจงให้ทราบกันฟลอเรียนแพทเทนเบิร์กนะครับฟลอเรียนแพทเทนเบิร์กเนี่ยเป็นนักข่าวสาย ฟุตบอลเยอรมันคนนี้ ระดับน่าเชื่อถือถ้าเป็นสายฟุตบอลเยอรมันนะเพราะเขามีแหล่งข่าวนักฟุตบอลเยอรมันเขาบอกว่า แม้ว่าลิเวอร์พูลแมนซิตี้หรือว่านิวคาสเซิลจะมีข่าวเชื่อมโยงกับโทนี่โครสแต่ในความจริงคือเขา ไปสอบถามเอเย่นของโทนี่โครสมาแล้ว เอเย่นของโทนี่โครสเนี่ย เขาชื่อว่าโวเกอร์สตูดโวเกอร์สตูดเนี่ยเขา confirm ว่า โทนี่โครสไม่คิดที่จะย้ายไปไหน นะ โทนี่โครสไม่ต้องการจะย้ายไปไหนครอบครัวของโทนี่โครส happy ดีกับเรอัลมาดริด นะและโทนี่โครส ต้องการที่จะ อยู่ค้าแข่งกับเรอัลมาดริดไปจนแขวนสตั๊ด จบเลยไหมฮะ เอลนาเซอองนาวหน้าหงายเลยไหมฮะเจอแบบนี้ถูกไหม ถูกไหมครับแล้วดูโทนี่โครสครับแล้วเพื่อนๆดูโทนี่โครส retweet ด้วย โทนี่โครส retweet ข่าวของฟลอเรียนแพทเทนเบิร์กแล้วก็ ให้แคปชั่นว่า news แล้วก็เป็นเครื่องหมายหลับ ก็เหมือนอัปเดตข่าวหน่อยว่าเนี่ย <laughs> ก็เหมือนกับ retweet ให้ว่าเนี่ยก็ผมก็ไม่อยากไปไหนอ่ะผมอยากอยู่กับมาดริดไปจนแขวนสตั๊ดอ่ะ นะครับดังนั้นเนี่ยข่าวโทนี่โครสเนี่ยโอ้โหผมเห็นแล้วกระหึ่มนะกระหึ่มลิเวอร์พูล ล่าโทนี่โครสกระหึ่มอะไรล่ะกระหึ่มอะไรนะครับกระหึ่มอะไร โอ้ยปวดหัวนะครับ มาดูสีสันหงแดงกันอีกสักนิดนึงนะครับก็ก่อนอื่นเนี่ยขอบคุณผู้สนับสนุนใจดีกันก่อนนะกันนะครับสำหรับ Suzuki นะครับรถยนต์ Suzuki ใครที่ต้องการออกรถในวันนี้นะครับมีโปรโมชั่นดีๆมาบอกกันนะครับก็ Suzuki ดีล ดี เดย์ นะครับปลดล็อกเงื่อนไขนะฮะออกรถ Suzuki ทุกรุ่นวันนี้ผ่อนอีกทีปีหน้าพร้อมรับส่วนลดอุปกรณ์ตกแต่งมูลค่าสูงสุดถึง 50,000 บาทแล้วก็รับเพิ่มเติมบัตรน้ำมันอีก 3,000 บาทพิเศษสุดทดลองขับรถยนต์ Suzuki รับของสมนาคุณฟรีจำนวนจำกัดนะครับสนใจสอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศหรือไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ www.suzuki.co.th นะครับ รวมไปถึง Premium Craft Pizza นะครับนิวยอร์กพิซซ่าตำนานแป้ง 400 ปีบางกรอบหอมอร่อยมีให้เลือกหลากหลายหน้าในกรุงเทพมหานครมี 7 สาขานวลจันทร์นิชดาธานีเซ็นทรัลเวิลด์เอวานารีเหม่งจ๋าย แล้วก็ ราชวินิตบางนารวมไปถึงที่ W District พระโขนงสาขาใหม่ด้วยโทรสั่ง Delivery 021054555 การันตีความอร่อยนะครับ เช่นเดียวกับ soundbar นะครับ ใครที่สนใจซื้อลำโพงคุณภาพดีไม่ว่าจะเป็น soundbar โฮมเธียเตอร์ขอต้อนรับสู่ศูนย์จำหน่ายเครื่องเสียง POSED นะครับ POSED ไปที่เว็บไซต์ tinketttechnology.com นะครับมีทั้ง soundbar และโฮมเธียเตอร์ทันสมัยมากๆเสียงดีต่อได้กับอุปกรณ์ทุกชนิดถ้าเสียงไม่ดีเบสไม่แน่นยินดีคืนเงินโดยพี่ POSED นะครับ หรือว่าจะ add ไลน์ไม่ใช่ add ไลน์สแกน QR Code เข้าไปสั่งซื้อกันได้เลย นะครับ Lazada Shopee ก็มี อ่ะ มาครับ ก็นี่ฮะ ในการประกาศรายชื่อนะครับทีมชาติเบลเยียมล่าสุดที่จะถึงเนี่ยหลังจบเกมกับเวสต์แฮมเราก็จะเป็นเบรกทีมชาติใช่ไหมครับ ซึ่ง ดีว็อกโอริกี้ติดทีมชาติเบลเยียมครับครั้งแรกในรอบแบบ ไม่รู้กี่เดือนหรือว่ากี่ปีก็ไม่รู้ว่าโอริกี้ไม่ติดทีมชาติมานานมากครับรอบนี้ติดเฉยเลยครับติด29คนนะติดไปไม่รู้จะได้ลงเล่นไหมแต่แน่นอนก็ได้ติดนะครับนะในเบรกทีมชาติรอบนี้ <laughs> โอ้สีสันมากๆนะครับตอนนี้ท่านเทพกลับมาติดทีมชาติแล้ว สีสันที่นำมาฝากเพิ่มเติมนะครับ หลายคนน่าจะดู Inside Anfield กันไปแล้วแบบเบื้องหลังวันนั้นที่เจอแอตมาดริดแล้วก็เราได้เห็นตำนานโผล่กันมาเพียบเลย โซเลสเนี่ยถ้าเราสังเกตในมือของโซเลสดีๆเราจะเห็นโซเลสเนี่ย แบกถุงที่แบบเหมือนกับแกไปช้อปปิ้งในช็อปมา ในช็อปของลิเวอร์พูลมาสังเกตนะ <laughs> ไปช้อปปิ้งซื้อของช็อปลิเวอร์พูลมาคงซื้อของฝากกลับบ้านนะ นานๆมาทีก็ต้องซื้อของกลับบ้านกันหน่อยแล้วก็เนี่ยอย่างที่เราทราบกันก่อนกับเคนนี่ดาวกิตนู่นนี่นั่นนะครับก็ยังมีความเป็นหงส์แบบเต็มร้อยอยู่เหมือนกันนะครับ มาดูเฟอร์นันโดตอเรสกันบ้างดีกว่านะบทสัมภาษณ์ของตอเรสก็ออกมาหลายหลายเรื่องแล้วล่ะแต่หนึ่งเรื่องที่ผมยังไม่ได้พูดถึงและอยากจะพูดถึงก็คือตอเรสย้ำเลยครับว่า ลิเวอร์พูลเนี่ยคือบ้านหลังที่2ของเขานะ แอตมาดริดเนี่ยคือบ้านหลังที่1แต่ลิเวอร์พูลคือบ้านหลังที่2นะครับเขาบอกว่าดีใจทุกครั้งที่ได้กลับมาแอนฟิลด์ได้กลับมาลิเวอร์พูล เพราะที่นี่เปรียบเสมือนทำให้ผมรู้สึกเหมือนบ้านหลังที่2จริงๆผมมารอบนี้ ผมเอาลูกชายของผมมาด้วยเพราะว่าลูกชายของผมอ่ะเกิดที่นี่ เกิดที่เมืองลิเวอร์พูลลูกชายของผมคือ Scouser คนหนึ่งนี่ยืนยันเลยนะแล้วเราตื่นเต้นที่ได้มาดูเกมด้วยกันที่นี่ เราจะเห็นเพื่อนๆที่ได้ดูคลิปเบื้องหลังจะเห็นว่า โซเลสตอเลสเนี่ย เอาลูกชายมาดูด้วย เกมเนี้ยจะเห็นลูกชายจะอยู่หลังข้างหลังอุโมงค์ด้วยดังนั้นเนี่ย ลูกชายเขาอ่ะค่อนข้างมีความผูกพันกับลิเวอร์พูลนะ เพราะว่าเป็นหนึ่งใน Scouser เหมือนกันเกิดที่นี่อ่ะเกิดที่นี่โตที่นี่มาอยู่ในช่วง4ปีอ่ะนะครับมีความผูกพันเหมือนกันนะครับ อีกหนึ่งเรื่องอ่ะ ไหนๆก็ไหนๆแล้ว วันที่ตอเรสเนี่ยคุมทีมเจอกับคุมทีมแอตมาดริด U19 เจอกับลิเวอร์พูล U19 เนี่ยโอ้โห ได้เห็นตอเรสในมาดที่แบบเป็นผู้จัดการทีมอ่ะ มันโคตรเท่เลยว่ะ อ่ะมีใครรู้สึกภาพนี้บ้างว่า มันโคตรเท่คนข้างๆเนี่ยคือโค้ช U20 โค้ชเยาวชนเราอ่ะนะ คนข้างๆนะที่หัวโล้นๆเนี่ยนะครับส่วนตอเรสเนี่ยก็คุมแอตมาดริดแล้วตอนที่โอ้โหดูสิดูมาดแกสิ โอ้โหคือมันเท่เกินโค้ชอ่ะมันเหมือนผมรู้สึกนะโดยส่วนตัวผมรู้สึกเหมือนกับว่า เหมือนดาราเหมือนอะไรแบบนี้แบบมีความซูเปอร์สตาร์ โคตร ไม่รู้อ่ะแบบหน้าตาตอเรสแม่งหล่อเหลาแล้วดูหุ่นดิหุ่นไปเล่นกล้ามเลยคือตอเรสตอนนี้ถ้าใครทราบนะตอเรสเขาเล่นกล้ามแบบเพาะกายนิดๆด้วย หุ่นเขาจะแบบตัวใหญ่ๆหนอกใหญ่ๆสูงด้วยสูงเพียวเนี่ย184ถึง186แถวเนี้ยเท่จัดนะ คือบอกเลยว่าเท่จัดเท่เกินโค้ชครับเรื่องฝีมือเก่งไม่เก่งไม่รู้ครับกับการเป็นโค้ช ต้องใช้ประสบการณ์เก็บเกี่ยวกันไปก่อนแต่ที่แน่นอนคือเท่แน่นอนครับ ได้เท่ฮะอย่างหล่อนะฮะอ่ะประมาณนี้ครับอ่ะขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะครับ ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยจะได้ไม่พลาดการแจ้งเตือนข่าวสารแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยอ่ะ